หลังจากนั้นเราจะได้ประกอบพิธีร่วมกันในการไหว้พระและก็กล่าวถวายทานร่วมกัน
ให้พรไปรอดแล้วให้พรเสร็จแล้วแจกพัด ประกาศให้ลูกศิษย์เอา
เจ้าหน้าที่เราที่ถ่ายบาตรพระเถระนำถาดมาที่อาสนะสงฆ์จะได้ถ่ายอาหารบิณฑบาตขององค์พระเถรานุเถระที่ท่านเมตตารับบิณฑบาต เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จ ก็รับพรครูบาอาจารย์ท่านว่าเน้นกระชับเวลา
ใส่บาตรเสร็จไปแล้วค่ะน้องว่าไปรวมในข้าวหม้อใหญ่ก็ได้เอาข้าวไปใส่ในหม้อใหญ่เลยหรือไม่ก็ไปใส่ตรงใกล้ๆทางโน้นอ่ะ
เรียนเชิญเรียนเชิญ เมื่อหลวงปู่เจริญลาโลท่านเมตตามานั่งที่เรียบร้อยเราก็จะไหว้พระหลังจากนั้นก็จะนิมนต์หลวงปู่ท่านผู้เป็นประมุขเป็นประธานได้นำพระสงฆ์ได้อนุโมทนาให้พรหลังจากนั้นก็ถวายภัตตาหารร่วมกัน ปู่นะ ถวายท่านเพราะเป็นบุญเนี่ยครับ ถวายท่านเพราะเป็นศาสนพิธีถวาย หาที่นั่งเรียบร้อยบัดนี้พระเถระ ได้พร้อมแล้วนั่งลงวางภาระธุระทุกอย่างเอาไว้ ไหว้พระแล้วก็กล่าวถวายภัตตาหารร่วมกันจิตจำนงมาทางองค์พระเถระมีพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่เจริญใหญ่พระเดชพระคุณพระ ญาณวิเศษที่ปรึกษาเจ้าหน้าจังหวัดศรีสะเกษ บัดนี้เราท่านหลายไหว้พระแล้วก็กล่าวถวายภัตตาหารไปพร้อมกัน ผู้ที่ถือภัตตาหารอยู่ก็พักไว้สักครู่หนึ่งแต่เรากล่าวถวายทานเพื่อเป็นการ สร้างบุญกุศลพิธีให้กับองค์หลวงปู่เราด้วย หลังจากนั้นพระสงฆ์ท่านจะได้ให้พร หันไปทางพระเถระเถระพร้อมแล้วกราบ
ไม่มีถึงในกระเป๋าไม่มีมีแต่ในบัญชี
กราบ กราบ
มีแต่ในบัญชี
ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ต้องโอนอย่างเดียว
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งนะโมสามจบ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ป้าต้อยป้าต้อย
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ป้าต้อย
กล่าวถวายทานพร้อมกันผู้ที่มีภัตตาหาร
เบอร์บัญชี
ประคองขึ้นยกแล้วว่าตาม
เดี๋ยวกูไปโอนให้เขาก่อนก็ได้แล้วก็
อิมานิ อิมานิ ดังกว่านี้วางภาระทุกอย่างเอาไว้ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิกันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอโอกาส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเกภันเตสังโฆญาณตุอายังปัทมภาโกมหาเถระสะปาปุนาติอวเสสะภาคะอัมหากังปาปูนันตุภิกขุจะสามเณราจะกหัตถาจะยะถาสุขังปริภุญจันตุ
สาธุ อ้าวตั้งใจรับพรขอโอกาสพระมหาเถระทุกรูปครับผมอ้าวญาติโยมตั้งใจรับพรเด้อ ให้เอาจิตมาทางนี้เด้อ โยมไปมองดูท่อนทองนั่นทองก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก ไปมาเอาจิตมารับพรเด้อจะได้พรเนาะ โอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผม ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัน
วัน
ตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี เรสเน วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารัง
ยันจาโค
ดากินาดินาสังฆมิสุปฏิทิตา เดียงการตังอิตายาสาทานาโสปกปติ โสยติธรรมโมจะอายังนิดาติโต เปตานะปุชาจกตาอุรารา บารัญญาภิกขุนามนุปดินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
สัมภบุญ
ทานุภาเว นะสัมภธัมมานุภาเวนะสัมภสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง
ติ
นางรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัส มาคันธานุภาเวนะปิตกันตยา
นุภาเว
นะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพ เตอันตรายาสัพเพเตอุปันทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินัสสันโตอายุวัฏโก
ธนวัฏ
ทโกสิริวัฏโกยัสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏ
ทโก
สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุ
งคโร
คพยาเวราโสกาสัตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสัง
จยเสน
ทิทนังราพังโสเทียมภะคยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยัสวาสตวัน
สาร
จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัม
พมัง
ครังราคันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัมภมังครังราคันตุสัม
ภเท
วตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทธาโส
ทิ
ภวันตุเตภวตุสัมภมัง
พลัง
ราคันตุสัมภเทวตาสัมภ
สัง
ฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุดังๆ3 ครั้ง อ้าว ต่อไปพระสงฆ์จะได้พิจารณาอาหาร พวกเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วอาหารที่เหลือไปจากพระสงฆ์นั่นก็เอาไปทานได้ตามอัธยาศัยเด้อเพราะว่าพระสงฆ์นั้นได้ยักเคปันเตอนุญาตเรียบร้อยแล้วหรือตามโรงทานทั้งหลาย ก็ขออนุโมทนาในนามของหลวงปู่เจริญลาหุโลพร้อมทั้งคณะสงฆ์ทั้งหมดขออำนวยอวยพร ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงทานหรือกิจกรรมอย่างอื่นๆทั้งหลายหรือมาร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระพุทธรูปหรือหล่อองค์รูปเหมือนของหลวงปู่เจริญลาหุโลในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงและจงได้รับพรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสกับหมอชีวกโกมารภัจว่าอโรคาปรมาราภาขอความไม่มีโรคใดๆจงเป็นลาภอันประเสริฐแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานครบรอบนะ96 ปีของหลวงปู่เจริญลาหุโลในวันนี้การทำความดีทั้งหมดนี้ขอน้อมถวายบูชาคุณหลวงปู่